นี่อันนี้คือโคมอันแรกของเขานะครับ ตัวเองเอารองเท้าออกรองเท้าไม่สวยไม่สวย
รองเท้าออกก็ลอยดิ
เออมาลืม
เนี่ย
นี่นะครับไอ้โคมจุดโคม ตัวเองเอาหน้าไปอังโคมหน่อยดิให้เขาเห็นหน่อย โอ้ย หน้าแหลมๆแบบนี้นะครับ ขออธิษฐานก่อนนะ นี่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  อธิษฐานได้ยัง อธิษฐานได้ยังครับ รีบ
ไอ้ทางหน้าหมุนก่อน
เฮ้ยอยู่ได้ไง นี่โคมอันแรกของเราสองคนนะ
แรกไหนไอ้สองแล้ว
อันแรกของวัน
โชว์หมุนก่อน โชว์หมุน เป็นไงอ่ะอย่าเพิ่งไป
มาอธิษฐานคนละอย่าง พูดด้วยเสียงดัง เราอีฟอยากรู้ว่าตัวเองอธิษฐานอะไร
ขอให้โลกสงบสุข
เอาใหม่ ไม่ได้อยู่กับโลก
ขอให้ มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น แมนไหมหล่อโคตร
ก็ขอให้เก่งทำตามสัญญาที่พูดไว้ให้ได้ทุกข้อแล้วกันนะคะ
ทำไม่ได้สักข้อ <laughs> ทำไม่ได้สักข้อปีนี้ปีหน้าทำได้ทุกข้อ
ปีหน้าปีที่เท่าไหร่
เนี่ย255เนี่ย ไปนะ อุ่นดีว่ะ ไม่อยากให้ไปโคตรอุ่นเลย
ขอให้เราได้แต่งงานกันสักทีนะครับ หนึ่ง สองปล่อยได้แล้ว
เอาดิ
สาม เอาที่รัก
ไปแล้วนะ
จ้ะ
ว้าว
ไปเร็ วไปแล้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 ว ตัวเองสวยมากเลยอะดูเนี่ยดูดิเหมือน UFO เลย
อันนี้ขึ้นตรงเดียวเลยไม่ค่อยมีลม
สุดยอดอะสวยงามมาก ดวงแรกนะครับ ไปแล้วดนัย Dhanya ถ้าทำไม่ได้โดนนยะเตะแน่ บ๊ายบาย
ปิดเต็นท์